ในคืนนี้ แฟนมานั่งหน้าเวทีมาพี่ไอ้ยิ้มหน่อย ฝากเสียงส่ง ตามลมลอยแฟนมาคอยตะลำจอง มอง แล้วให้ชื่นชม อีสานออนซอนศิลป์เลิกลม แฟนแฟนจม คะแนนหน้า ทุกสถานแฟนแฟนทั่วเรื่องพ้นเดือน ทุกวันคืนยังคอยสั่งอ่างหลงบ่ลงมือ ลาย แฟนคนเก่า บ่เศร้าละเป็นความหมายลึกซึ้ง แค่ว่าเอ๋พึ่งหนอป่าทัน คุณอาจารย์ผู้เลิศลำ ยังคอยพัง มานำสอน ตกถึงตอนเวลาบาง เป็นที่ทางให้ความรู้ คอยนำน้อสู่เขา ไปบรรเทาน้อง กราบพ่อแม่ ทั้งญาติลุงทั้งของแฟนมาดังลอง ธรรมานอมตัวชื่อคุณ ในคืน
เป็นจังใดข้อยก็บ่มีไม้หรอกว่าจังใดเอาน้ำเจ้าเนาะ ดอก เอา บุญยั่งเป็นจังใดบุญยั่งก็เป็นผู้นี้บัดนี้บาชาตินี่
จากนี้เปลี่ยนตัวบุญยั่งละแม่
เอาเปลี่ยนตัวพระเอกสองคนดิ
แม่นพระเอกเข้าหลายต้องใส่งานให้คุ้ม
โอ
จากนี้ก็เลยมอบหน้าที่ให้พระเอกทีมธีรเดช
้ โอ้พระเอกทีมศรีละเดช
จ้านางเอก
รับบทบุญยั่ง
แมนแต่ว่านางเอกก็ยังคนเก่าคือเก่าอยู่แม่ค่ะ
แต่ยังเป็นละไม้ผู้เก่าอยู่เนาะ
จ้า
ขย้อนละแม่เนาะแต่พัดได้ลูกได้เมียนี่บ่คือเก่าสมัยบุญยั่งนั่นน่ะ
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้แม่
เอา มันส่งมีเนี่ยมีหนังขึ้นสนอกมา
ธรรมดาแล้วคนอยู่ดีกินแซ่บนอนหัวกระตือนเสียได้เดี๋ยวนี้
เอามานอนตื่นสวยเถอะลูกได้ลูกได้เมียต้องขยันขันแข็งนี่
ห่วย แม่ เอิ้นบุญยังออกมาแต่เช้าแต่เช้านี่แม่มีเรื่องเอียงบ่ครับแม่
โอ้ยลูกหลานก็เรื่องเก่าเรื่องเดิมนั่นล่ะแม่นี่อุกอังเอาน้ำหนี้สินเสียไพศาลจากสีจังไหนจังสิปลดหนี้ปลดสินมาได้40,000ละได้ลูกแต่แม่ยืมมา4 ปีก็จะได้ตัดต้นตัดดอกจาก
ป้า40,000ตั้งแต่4 ปีที่แล้ว
แม่บอก
ซุมื้อนี้มันสิบ่800,000พุ่นบ่แม่
พ่ายอย่าบอกให้แม่ตกใจหลายเถอะลูก
อย่าสร้างพ่อแม่ ข่าวไล่เอาไว้สักก่อน ข่าวดีนี่อีกบ่โดนแม่สิได้อุ้มหลานแล้วได้แม่
เอ้า แม่นที่เท่า
เท่านี่ล่ะ
พ่อสิได้ไปปูกับยาคนอยู่ตัวนี้ เอา
ให้ข่อยเลี้ยงหลานข่อยอยู่บ้านเนี่ยข่อยบ่ไปใส่เนี่ย
เอ อันเราไม่ท้องที่เว้าอยู่เดียวนี่
ละไมทองจ้ะยา
ปาดที่ตัวสิได้อุ้มหลานแล้ว
โอ้ยจะมันขาดแคลนขักเราเฮาก็ได้
คือเฮ็ดเป็นแต่ว่า
อุตส่าห์เอาละแม่เอ้ยเฮามันคนทุกข์คนยากเอาจากศีรษะครับแม่ บุญยังสิออกไปนอนไห้นอนหน้าไปทอนเข่าทอนน้ำพ่อได้เอาเข่าไปขายมีเงินมาใส่หนี้ใส่สินเพิ่นใส่ได้แม่
เอาเว้าจะเว้าอยู่เดี๋ยวนี้เขาเกี่ยวแล้วเหรอติลูก
เกี่ยวแล้วตะโดดแล้วครับปีนี้ของเงางามงามตัวแม่
โอ้ยอดสวาเนี่ยย่างนี่หน่อยเพราะได้ใส่นี่ก็ต้องได้ตัดต้นตัดดอกละเนี่ยว่า
ครับพอ ไปนอนไห้นอนหน้าน้ำบุญยังเลยพอเด้อ
ลูกเอ้ยเรียนนอนไหนนอนหน้าไม่ต้องห่วงดอกพ่อจะไปนอนเป่าเขาภาษีรถแต่ว่า
เสียวยัง
ขออย่างเดียวเด้ออย่าลืม
เอายัง
น้ำขาวน้ำขาวไว้ให้พ่อ
พออยากกับพอเลยนั่นส่วนละไม่ ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่าน อยู่น้ำยาอยู่น้ำเมเฮานี่เด้อน้องลาเด้อ
ไอ้บุญยังบ่ต้องเป็นห่วงละไมดอกอ้าย
ไป
ละไมอยู่บ้านเนี่ยละไมก็สิดูแลยานี่ล่ะจ้า
ดูแลสุขภาพเจ้าของนำถ้าจังสัน บุญยังไปก่อนเด้อแม่เด้อ
บ่ต้องห่วงดอกลูกหลาน สั่งล่ากันปานสิบ่ได้มาพ้อกันจักเที่ยอะไรพอ
ห่วยคนหักกันแพ้กันมันหักกันสองมือมันก็ซ้ำ2 ปีพอต่อแม่
บ่ต้องห่วงดอกแล้วไม่ ลูกไผ่มันก็ซ้ำลูกสาวได้แต่หมอแม่ลูกไผ่เมียได้ซ้ำลูกสาวเมียได้นั่นน่ะ
แม่นแล้วล่ะอ้าย
หักปานแต่งแท่งปันตาพอเลยแม่ป้า ว่าสิบ่ถามหาดอกมันนี่มันขาดแค่ให้
นั่นดอก
เออ
บุญย่างสอบไปนอนหน้าแล้วสิบ่ห่อเข่าห่อหน้าไปบุญย่างจะนอนเนี่ยบ่เดี๋ยวนี้
พอดีละดอกไปห่อเขาห่อน้ำไปตำแก้ว
ค่ะเอายัง ตามแก้ว
แมน
คือเก่าว่าล่ะบัดเนี่ย
ตำแก้ว
ย่าเท่า
ตำแก้วห่อเขาให้น้อง
แนวฐานะเนาะ เอาก็ส่งฟ้าเอาแต่
ไปตามแก้วล่ะ เพิ่นบ่อยเว้าหลายมือเนี่ยเพิ่นไล่ขาเขาแล้ว
จังสันเด้อแม่เด้อ
ไปไปไปลูกบ่ต้องห่วงดอกละไม่นั่นน่ะ
เราไม่จ้า พี่ไปก่อนเด้อน้องลาเด้อ
จ้าอ้ายเดินทางปลอดภัยเด้ออ้ายบุญยัง
เอาเท้า เจ้าพูดไปนั่นลูก
ยังมาถามพ่อนะลูก
ไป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 เส้นเอา
ฟังก่อน เจ้าน่ะอยู่บ้านอยู่ซองลูกเต้าเต็มท้องอยู่แล้ว เป็นย่างเด้อ
ก็ต้องมาอย่างน้ำข่อยดอกไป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 เส้นเอาอยู่ร้านเย็บมวนก็ได้ไปขวดน้อยนึงไปข่อยให้ไปไปนอนหน้า
บ้านของนั้นมันมีแต่ผู้หญิงอยู่บ้าน มันมีผู้ชายจะคนจะเข้าไปบ่
ข่อยสิดูแลลูกไผ่ข่อยกับเจ้าของในย่างดีในละเท่า
จ้าปูบ่ต้องเป็นห่วงดอกเด้อจ้า
ไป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 เส้นเอาอยู่ร้านค้าไม่ยี่ม่วนพุ่น ไม่ยากดอก
ย่างดีๆเด้อพ่อ
ได้เอาเราล่อเอาได้เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าเบื้องเอาโลดปูนั่นน่ะลูกหลานเอ้ยนี่ล่ะครอบครัวแม่ก็ได้ เบิ่งเอานี่ล่ะลูกหลาน
จ้ายา
ลำบากอกลำบากใจนะอกนักใจอะไรบ่ลูกว่าอยู่น้ำเมียาน่ะ
แล้วไม่นะอยู่ดีกินแซ่บอยู่ดีสำบายดีจ้ายา
ดีแล้วล่ะลูกหลานดีแล้วเบิ่งเอาโลดยาก็ได้ ไปทางไหนแม่น่ะก้มหน้าไปดิ เพราะว่าอย่างเขาว่าเมียน่ะมันซุ่มมือนี่มันหนาขี้นี้
นาคีนีจังไหนเดี๋ยวนี้ยาเป็นจังหนีผู้ใด
โอ้ขี้นี้จังไดลูก แม่ยาน่ะยืมเสียไพศาล4 ปีแล้ว40,000ว่าท่านได้ใส่เขาพ่อบาทดอกต้นแม่ก็ว่าท่านได้ตัดสำเร็จเดี๋ยวนี้ลูกเกิดเขามาท่วงจ้าสิเอาเงินใส่ให้เขาเสียเดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ยา
โอ้ยภาวนาอย่างเดียวอย่าให้เสียไพศาลมาตอนนี้สัวขี้ไรมากกะขายเข่าขายน้ำพ่อได้ไปตัดต้นตัดดอกสำเร็จแม่ยาว่า
ยาบ่ต้องเป็นห่วงดอกเด้อจ้าเดี๋ยวไอ้บุญยังน่ะเราสิจัดการเองดอกจ้า
โอ้ยจังแม่นดีเจ้าของก็ดูแลเจ้าของดีๆแน่ล่ะลูกละไหม เดี๋ยวนี้ห้องบ่เป่าบ่โกนละเดี๋ยวมีคนง่อยแล้วนี่
ดูแลดีอยู่จ้า
เออคอยไปคอยมา ระมัดระวังลูกละ
เฮ้ย เฮียนยายวาสนามีคนอยู่บ่นอ
เสียงไผล่ะยาบ่แม่นเสียงเสียไพศาลคือยาว่าติ
เอา โอ้ยอย่าหวังแม่ลูกละไหม
เฮ้ย หอดเฮียนยายวาสนาเหรอเว้ย <laughs> ยายวาสนาตาสวัยอยู่บ้านบ่นอ
เฮ้ยแม่นอีหลี
เสียงอีหลีติยา ตัวนี้ยา
อันผู้ใดเนาะก็เสียงคุณวัดนั่นเนาะ
โอ้ยเสียงเจ้านี่เสียงเจ้านี่
เอา
เอาอยู่บ้านอยู่ตัวเนี่ย
เสีย โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะเสีย อันสิไปสิมาคือว่าส่งข่าวส่งข่าวกันแน่สนอกเสียค่ะ
คนมาท่วงหนี้บ่จำเป็นต้องหาเป็นมัดมือนัดวันดอกยายวาสนาเอ้ย คอยมาเมื่อนี้ก็มาท่วงหนี้ท่วงสินเจ้า 4-5 ปีแล้วเด้หนี้40,000เนี่ยจนกลายเป็นแสนแล้วเด้เดี๋ยวนี้ฮะ
เสีย พอท่านได้มีแจ๊กบาทดอกตอนนี้แต่ว่าสิมีให้อยู่ตอนนี้นะบุญยังเนี่ย กับพ่อใหญ่ใบเป็นนวลให้น้าทอนเขาพร้อมสีสีแล้ว สีปุ๊บขายปั๊บเอาเงินไปตัด
หยุด สีจะปีแล้วเดี๋ยวนี้สีเข่าฮะ ให้ลูกน้องมาท่วงแล้วก็แล้ว
โอดเถอะน้องบานนี้เนาะ
ท่วงบันไดก็บ่ได้ พี่น้องเอ้ยสิให้คอยเฮ็ดจังไดคอยใจดีมาหลายปีแล้ว
เสีย ตั้งแต่4 ปีเสียยังรอได้ รออีกว่าเกิดเดือนหนึ่งรับรองว่ามีสินเสียนะได้แท้แน่นอน
เดือนหนึ่ง
เนียนค่ะเสียค่ะ
เดือนหนึ่งอีกจักเถื่อ บ่เอาบ่เอา มื้อนี้เจ้ามีหยังมาคัดดอกเสียไพศาลนะฮะ
สิเอาหยังล่ะเสีย
เฮ็ดจังไดล่ะยา
เราไม่เบาซอยไม่ยาเนี่ยเปียงลูก
เฮ้ย เต้น
เพิ่นสิฟังละไม่บ่ล่ะยาบัดนี้
เอาล่องเบิงล่องเบิงลูกละ
ตอนนี้ อายเห็นแนวคัดดอกเลยเว้ย
อันไหนแนวขัดดอกเจ้า
สาวละไม่คนโก สาวที่อายเคยมักกันเด้
โอ้แผนเจ้าแผนซ้อนๆเนี่ยสำหรับเจ้าอีหลีได้อ
มือนี่ล่ะมอนเอ้ยเติ้นเอ้ยเขินเอ้ย อายสิเอาสาวละไม่ไปเป็นเมียให้ได้ เพราะว่าของในบ้านมันคง สิบ่มี ความหมายอย่างสำหรับเฮา จังสัน พวกโตเตรียมตัวชุดสาวละไม่เข้าใจบ่
เสียจ๋า
ครับ โอ้ยสาวละไม่คนโกตัวนี้
เสียไพศาลผู้รูปหล่อผู้ใจดี
แน่นอนที่สุดในโจกโลกฟ้าลพบุรี
ลูกก็ล่อใจก็ดีจังซี่นะ รออีกจักเดือนเลยว่าจะเสีย
โอ้ยมันก็ล่อพอได้ละเนาะ
เสีย เบ้าก็เบ้าแต่ปากเหม็นโน่นนี่เรียกไปอย่างมือลูกไผ่ข่อยได้นั่น
มือมันไปเองแม่
มีน้ำซับตอนนี้แล้วละไม่พอท้องมันอ่อนอยู่เด้เสียเกิดแท้งเกิดหยังไปเสียจังไหนเดี๋ยวนี้
ทองชาวละไม่ทองอยู่บ่
แม่น
เอาจังสันเจ้ามีหยังมาคัดดอกแหน่มีโทรทัศน์ทีวีมีหยังแหน่บ่
ก็คือเสียเห็นนั่นล่ะเสีย มันพ่อสิมีอหยังพ่อสิได้ขัดบ่กระเบิ่งเอาเปรียงเสีย
เอาเบิ่งดูล่ะมีหยังพ่อได้คัดดอกบ่
เสียจ้า พัดลมห่างเอาอยู่บ่ค่ะ
พัดลมห้างบ่เอาครับบ่เอา โทรทัศน์ก็บ่เอา จอ LED ก็บ่เอาอยู่บ้านนี่เบิดเลย
เสีย ท่านบ่มีอีหยังพ่อสิได้ขัดดอกเอาจังซี่ซะ จังได้เย่จังได้เย่บาทนี่ก็ใส่หนีแท้แน่นอนแต่ขอเวลาบ่โดนดอกขายข้าวขายน้ำแล้วเสียไปใส่แท้แน่นอนเนาะเสียเนาะ
เนาะจ้าเนาะ
เอาจังซี่กันแล้วกันยายวาสนา มีสิ่งหนึ่งที่คอยอยากได้ตอนนี้ รับรองว่ายายวาสนาสิปลดหนี้ปลดสินเบิดแท้แน่นอนท่านยกสิ่งนี้ให้คอย
มันมีอยู่ที่เดียวเสียในเฮียนแม่วาสนา
เอามีละแม่น้อง สิ่งนี้นี่เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาเป็นสิ่งที่เสียมักมาโดนแล้ว
เอากระสันก็ให้เพิ่นไปซะเปียงยาก็ดีแท้
มันใส่ดีใส่สินในปานนั้นเอาไปเลยเสีย
สัญญา
ผู้ใหญ่เว้าได้หรือว่าเป็นเด็กหน่อยเว้าเสีย
ในพระเจ้าสัญญาแล้ว คอยสิเอาสาวละไม้ไปเป็นเมียเฮ้ยจับสาวละไม้ไว้ ละไม้ ละไม้จ๋า ละไม้ ละไม้อย่าดิ้นแม่ ละไม้คือมากลัวมาอันนี้เด้ ฮะ
เสียมันบ่แม่นละไม่ได้ดิ
ฮะ ได้วาสนา เจ้าพ่ออยู่ยังนี่ว่าแล้วหนังคือเปียติดมือทำไมนี่อุ้ย
เสียเสียที่เฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบไหนครับ
ละไม่นะเขามีลูกมีผัวอยู่แล้วมีน้ำซับของของต่างหากเสียไปยังจะเอาของไปขัดดอกแบบนี้เสีย
แนวทองเนี่ย มันดีแนวทองนี่แหละคอยว่าต้องมีลูกใหญ่ หรือว่าเจ้าอยากจะไปคัดดอกกับคอยอีกคนหนึ่งเอา มา เฮ้ย ย่องคอยบอก จำไว้ยายวาสนาให้เจ้าไปบอกตาสวัยกับพระคุณยั่งว่า ขับอยากได้เมียคืนเอาเงิน500,000มาคืนคอยใจบ่ หยุด
ตัวเมียนะแกกูยังไม่ทำอยู่
ขอบคุณครับ
บักตาอีนี่มันมาหยังเนี่ยไม่หยังแม่จะมองไม่ให้แม่ ไม่หยัง
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดยังขึ้นแม่
เกิดเรื่องอีหยัง
เอ้ยใหญ่เอ้ย
ว่าคือเห็นเสียไพศาลแม่ๆบ้างหันคือห้องคือไห้
บอกเสียไพศาลน่ะเหรอมันมาเฮียนนะมันมาทวงหนี้นะวาสนานี่
เอา
มันมาท่วงนี่
เขาว่าท่านได้แล้วเอาอีหยังให้เขาบาทที่นี่
กูมีเงินให้มันจะบาทนี่แล้วเย้ย
บ่มีเงินให้จักบาทคือเฮ็ดหน้าละลืมไปแท้เสียไพศาลแหม่
แล้วยังว่า
เขาได้อีหยังไปเขาเอาหยังไปบอกเนี่ย
วาสนากูมีเงินให้มัน มันแล้วโตแล้วไม่ไปขัดดอกแท้
ตายแล้ว
ตายละ
เนี่ย
เฮ็ดจังไดล่ะแม่บัดเนี่ย
ว่ามันไปเอาไปเฮ็ดจังไดก่อนเนี่ยบ่บอก
นี่ล่ะ วาสนายังเป็นห่วงอยู่แล้วไม่ยังของพ่อเป่าพ่อปวดอยู่จังไหน
ไปแจ้งตำรวจไปดอกไปแจ้งตำรวจ
เอาจังซี่เอาจังซี่แม่เอาจังซี่มุเจ้าใจเย็นก่อน
ไหนดอก
เดี๋ยวดอกนี่ไปบอกข้าวบุญย่างอยู่ตรงหน้า ไปบอกบุญย่างแล้วเขาจะคอยไปแจ้งความ
เออ
หมู่เจ้าพักกันอยู่บ้านนี่แหละ
เอาตามนี่
รอฟังข่าว
เอาตามนี่ไปดอก
เอาตามนี่แหละแม่
โอเค
เอาฝากไปบอกน้องแล้วดูละไป
จ้าจ้า
ถ้าเป็นไปได้นะจะมาเจอพี่นะเนี่ยพี่ยิ่งอยากเจออยู่พี่อยากเจอ
เจ้าคือว่ามา
เอาเมื่อใดไก่ตั้งใหญ่ไปตำเจ้าตำเจ้ากันเลยแค่ขาดจากเสียไปสารนี่
ไว้มาถือตำซ้ำตีเจ้า
เลยมาถือตำเลยหูอัน
ไอ้เนาะ
หูอันแหม่หูจักหูอันบ่
ไอ้เนาะ
หูจักหูอันบ่ล่ะ
ไม่หยังหูอัน
จากลาหูบึ้งอัน
หันนี่ก็ว่าเนี่ย
บ่ได้ ฮะ
หันนี่
เนี่ย มีอย่างละบัดเนี่ย
เอาแยกแบกกลับแม่ล่ะเนาะ
ลองฟังข่าวอยู่นี่เนาะก็สิไปแจ้งตำรวจเลยบ่ทันได้ฮอด24ชั่วโมงมันแจ้งบ่ได้
ไป แมนแมนแมน รอข่าวจากอีดอกก็ใหญ่ไปห้อง
โอ้ยใจหายใจความจับกระจับก้นมันจับก้นทองเปล่าๆไปก้นทองเปล่าๆเราก็ถึงจับ
แมนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ไปไปใหญ่ไปไปรอฟังข่าวจากอีดอก
เมื่อนี้มา ลอง ทำน้องก่อนได้ป้อนแอนลูกต่างแดนสาวต่างบ้านมาคุยลืมได้แกนกัน เป็นไม่ตีผูกมันคุยกันได้ทางข่าว น้อมและสาวดาวคู่ป่า คือ ป้าได้คู่ลุง สมหัวใจมากอยากมีผัวมาเคียงห่วง นอนคนเดียวบ่มีใคร จังไม่เหงาใจแท้ อาศัยแพ้พื้นผ้ามาคุ้มตุ้มหอม หน้าหัวลมมาพัดตอนกายน้องกายแห่งหนาว คิดว่าบ้าบ้านนี้สิมีผัว มาสนบ่น้อง แต่พี่กายได้พ้นมา ว่าแม่นพ่อตายแล้ว แนวตัวเป็นของเก้ไปเด้อน้อสิมาสนคนผู้ให้ อีแล สาดบ่แนวเพชรเอ แสนสิเอกะบ่ ดอกยา คือสิผู้ให้อีหลีแหละน้องบ่ได้ผัวจากเทีย สมมุติบอกว่า
ว่าบ่ได้ผัวคือลูกสองเนาะ
ลูกสองเนี่ย
ขอเสียงขอเสียงสอดแจ้งนะคะ
จังโมงก่อนหัวหน้าคนมา3 โมงมาเตียง
ชดเชยพี่น้องฝนตกเอาไว้คุ้มค่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะบุญบ้านเฮา ละอายผู้ฟังลำเอ่ยละคันว่าน้องมักอาย สิผิดท้องเอ่ยบ้างหรือบ่ พี่ชายเอ๋ย ละยังเป็นโสดอยู่บ่น้อง หรือมีเมียอยู่บ้าน แล้วบ่ อาย แม่ละไม่มา แล้วบ่ อาย แม่ละไม่มา นอนวลนัวเลย โอ้ยนาโอ้ยนอ นั่นละนะ นั่นละนะ
ย้อนก่อนมันกัน